สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอวิธีทำบัวลอยค่ะ เริ่มต้นใช้แป้งข้าวเหนียวผสมน้ำ นวดให้เป็นก้อนนะคะ ส่วนสีอาจจะใช้ดอกอัญชัน หรือน้ำหวาน แบบที่ลุงทำนี้นะคะ ผสมลงไปก็จะได้สีแดงค่ะ นวดจนกระทั่งเป็นก้อนเหนียว จากนั้นจึงปั้นเป็นก้อนเล็กๆ แล้วใส่ไปในแป้งมันสำปะหลังนะคะ เมื่อปั้นจนครบแล้ว เราเริ่มตั้งหม้อโดยใส่น้ำ น้ำตาลปี๊บ และกะทิค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเดือดแล้ว เราจึงใส่เม็ดบัวลอยที่เราปั้นไว้ลงไปนะคะ จากนั้นเมื่อเม็ดบัวลอยสุกแล้ว จึงเติมไข่ลงไปค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วก็ยกลงจากเตาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับบัวลอยค่ะ